เสื้อสไตล์ minimal Japan ลายง่วงนอนจัง เก๋ๆแบบเรียบง่าย เพียงตัวละ 250 บาท สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ต inbox มาเลยนะครับ
ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาวาดฉากการ์ตูนกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้วาดตัวละคร ROV กันมาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาวาดฉากในการ์ตูนเรื่องกินทามะนะครับผม ซึ่งมี Live Action <laughs> Live Action นะครับ ผ่านไปนะครับ ก็ถือว่า มีกระแสที่ดีอยู่นะ ก็สำหรับการ์ตูนกินทามะนะครับ เป็นการ์ตูนแก๊กแห่งยุคเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่า เป็นถ้าพูดกันง่ายๆ คือมันเป็นการ์ตูนที่กวนตีนมากครับผม นะครับ คุณกินของเรากินโทกิ ก็จะเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับ ยุคสมัยของเอโดะเนาะแต่เป็นเอโดะที่แบบ ล้ำมากนะครับ มีทั้งเอเลี่ยน มีทั้งแบบ ยานอวกาศเครื่องมือสารพัด ก็สำหรับฉากที่เอามานะครับ ก็จะเป็นฉาก ที่เป็นบรรยากาศของยุคเอโดะนะครับผม ก็จะต้องเน้นตัวสถาปัตยกรรมหน่อย เราไม่จำเป็นต้องวาดบ้านทุกหลังนะครับ ให้มีรายละเอียดเหมือนกันนะครับ หมายถึงความละเอียดนะครับ ไม่ต้องเท่ากันก็ได้ ก็คือเน้น บ้านที่อยู่หน้าๆเลย เพราะว่ามันเห็นชัดสุดเนาะ ส่วนบ้าน หลังๆเนี่ยครับ ก็วาดทอนๆเบลอๆเบลอๆไปนะครับ นี่ครับ ยุคเอโดะมีเสาไฟฟ้าด้วยนะครับ สุดยอดเลยครับ คนคิดบทนี้แบบ สุดติ่งจริงๆ นี่ครับ หลังๆพี่ก็ พวกระยะหลังๆพี่ก็จะวาดแบบว่า ให้พอดูมีอะไรอะนะครับ แต่คือรายละเอียดอาจจะไม่เป็นของจริงเป๊ะอะไรมากนะครับ เรามาเน้นข้างหน้าดีกว่า ยิ่งเวลาสอบนะครับโหเราต้องให้ความสำคัญกับ ระยะหน้าหรือไม่ก็กลางครับ คือระยะไหนที่มันเป็นตัวเล่าเรื่องอะครับ นั่นแหละเราเน้นระยะตรงนั้นพอนะครับ อย่างที่เพิ่งเสร็จไปก็คือเพิ่งวาดคนนะครับ คุณกินแล้วก็ ของเพื่อนนะครับ พยายามวาดตัว สถานที่ก่อนนะครับ ตัวบรรยากาศแล้วค่อยมาใส่คนทีหลังได้ นะครับ เพราะว่าคนมันอยู่จุดไหนก็ได้แหละ นะครับ แต่ตัวอาคารเนี่ยมันค่อนข้างตายตัว นะครับ สำหรับภาพนี้นะครับก็เป็นภาพ perspective นะครับ จุดเดียว ซึ่งจุดรวมสายตาหรือจุด VP นะครับ ก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ก็พยายาม ยิงเส้นออกจากจุด VP นะครับถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ชำนาญในการวาดนะครับ มันจะน่าเบื่อหน่อยแหละแต่ก็ ฝึกไว้ครับมันจะจำเป็นมาก ใครที่พอชำนาญแล้วก็ไม่ต้องยิงจุดอะไรแล้วนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องเงานะครับผม ก็ใช้วิธีการสานเส้นนะครับถ้าต้องการเงาที่เข้มขึ้น พยายามอย่าแรงเงาแบบระบายสีนะครับเหมือนที่ผมบอกในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับก็คือ ให้สโตรกเส้นนะครับขีดทีละเส้นทีละเส้น อย่าไปขีดแบบระบายสีนะครับ แต่ที่สำคัญเลยครับในภาพภาพหนึ่งเนี่ยต้องมีความคอนทราสต์กันนะครับหรือความขัดแย้ง นะครับมีจุดขาวสุดก็ต้องมีจุดดำสุดนะครับอย่างในภาพที่เห็นตอนนี้ก็จะมีจุดที่ดำที่สุดละ นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่โซนกลางๆระยะกลางของภาพนะครับ ส่วนโซนด้านหน้าเนี่ยมันจะมีรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นโซนสว่างซะมากกว่า ตอนนี้ค่ายปัดฝุ่นนะครับก็ น่าจะเต็มแล้วแหละ <laughs> นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่สมัครเข้ามานะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเจอกันวันค่ายนะครับผม ก็จะเจอผมแน่นอน ในวันที่สอนนะครับ ที่สำคัญเลยครับอย่าลืมซื้อเสื้อนะครับผม <laughs> เสื้อลายง่วงนอนจังนะครับผมก็จะมีภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาไทยอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเน้นคนอยู่นะครับเพราะว่าคนอยู่ในระยะหน้าเราก็จะเน้นเส้นให้มันหนาขึ้นเพื่อให้มันมีมิติให้มันดูเด้งออกมานะครับผม วาดภาพรวมก่อนแล้วก็ใส่เงาแล้วก็มาเก็บรายละเอียดเส้นนะครับ สามารถติดตามผลงานนะครับได้ที่แฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ตครับผมแล้วกด Subscribe นะครับ Channel สมุดสเก็ต Channel นี้เลยนะครับอย่าลืมซื้อเสื้อกันนะครับผมสวัสดีครับ